ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
จริง
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ คือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ12นะคะ12
คืออันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับแม่มันยังเป็น
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอี
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานตัวนั้นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผีแน่แบบผู้ผีฟ้าไอ้ กล้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะ
ตัวเองมากเนาะหน้าตามกับผีเสื้อสมุทรคนอีสาน
ไอ้สัตว์ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไหนแล้วก็เสือกมาย้อมผมทองครึ่งนึงยึดผมดำครึ่งนึงงงเหรอใครเป็นแฟชั่นสไตล์นี้ที่มึงเนี่ยฮะ
เหมือน
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำไม่อยากให้ผมเข้า KFC ตลอดไป โสโครกแดกก็มุมมาไม่แจ๊บแจ๊บแจ๊บข้างๆหู
จริงพี่วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะ คือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
ใช่
คือคนอีสานน่ะเกิดมา เขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้ว2 คน
เฮียแล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหน กูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
พี่ปั๊ก
ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะถ้าอีสานมันดีจริงลิซ่าเขาคงกลับมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อีลิซ่าเนี่ยมันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปเรื่อย
มันลืมกำเพื่อตัวเอง
ใช่ครับพี่
อะไรเขาพูดสาร
เอาง่ายมันก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ที่จุดที่มันเกิดความลำบากกันหรอกครับผม
ก็ถูกของคุณไงคุณก็พูดถูกลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่อีสาน
ใครอย่างคุณสบายอยู่แล้วคุณจะ
ทำกรรมหา
อะไรแม่งไม่หยอกโอ้ย เอาที่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพจริงๆอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยผมว่า
คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
ไม่แล้วคน
แต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปัก
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าคนอีสานก็เข้ามาแย่งงานคนภาคกลางทั้งที่ว่าอยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแบบว่าอยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ถ้า
คือคนอีสานน่ะเหมือนพวกคนก่อน 10,000 BC ที่ยังไม่พัฒนา
ใช่พวกไอเนี่ยพี่พวกมนุษย์สเปโตอ่ะ
พี่ผมขอก่อนนะพี่
พวก
ถามนะว่าถ้าอีสานดีจริงมึงจะมาอยู่กรุงเทพทำไม
ไม่และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กเขาบอกยุคก่อน 10,000 BC คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุค รอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอสัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดก
ใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของ ไดโนเสาร์แล้ว
ใช่เพราะว่าคน
พี่ฟักแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
มาก่ออิฐก่อปูนไอ้เหี้ยให้ค่าแรงวันละ300ใช้วันละ1,000แม่งก็ทำ
ก็ใช้มันไปเหยพวกเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวกูจะตะโกน
ใช่หรอใช่หรอ
ดูตัวร้องอะไรมาแล้วเนี่ย
ร้อนร้อน